สวัสดีครับหนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของ คนที่มีอาการปวดหลัง เพราะวิบากกรรมจากการเอาไม้ ฟาดหลังพ่อตัวเองนะครับโดยที่ไม่เจตนา สักทีเดียวนะฮะ แต่ว่า มันเป็นโปรแกรมกรรมสั่งมาให้ฟาด ลองฟังดูนะครับมันอาจจะซับซ้อนนิดหน่อยไม่มาก เรื่องมีอยู่ว่าวันนี้ลูกศิษย์โทรมาหานะครับบอกว่า ตัวเองเนี่ย มีอาการปวดหลังมาก สวดนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ปวดหลัง ทำไมถึงปวดหลัง ซึ่งผมก็บอกให้ฟังนะครับว่า ผมไม่ได้รู้อะไรมากคนที่รู้นะคือจันนนท์แต่ว่า ผมถามไปเรื่องนึงว่า เคยนวดหลังให้พ่อให้แม่ไหม เขาก็บอกว่าเขานวดนะฮะนวดตอนเด็กใช่ไหมใช่ ซึ่ง นวดบ่อยมากนะครับรวมถึงถอนผมงอกให้พ่อแม่จริงทำไม่ได้ครับทีนี้พอ ตอนเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขานวดเนี่ยผมถามไปบอกว่า หนูไม่ค่อยพอใจใช่ไหมที่รำคาญที่พ่อแม่ ขอให้เรา เหยียบหลังให้เพราะว่าบางทีแกอยากจะไปเล่น คือความจริงก็เป็นอย่างผมเดานะครับผมเดาอย่าไปคิดว่า ผมเก่งนะครับคนที่เก่งคือจันนนท์ ผมไม่เก่ง ผมไม่รู้อะไรนั้นเดามันมั่วซั่ว คราวนี้เอาเป็นว่าด้วย ตอนที่เราเหยียบให้พ่อแม่มันเป็นบุญ นะครับแต่เราจะต้องขอขมาก่อนแล้วก็เหยียบนะครับที่จริงเนี่ยผมเนี่ยไม่แนะนำให้เหยียบด้วยซ้ำแต่พ่อแม่สั่งเนาะ เราตัวเล็กอะใช้มือมันก็ไม่ค่อยมีแรงแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าในเราต้องขอขมาก่อนแล้วกันนะฮะและ เวลาท่านเจ็บเนี่ยเราอย่าพยายามขยี้ถ้าเราขยี้มันจะมีปัญหา เพราะว่าตอนนั้นเราใช้อารมณ์เหยียบให้มันเสร็จมันเร็วๆรำคาญอย่างเงี้ยเป็นกรรมนะฮะวันหนึ่งที่เราอายุเท่ากับพ่อแม่ตอนที่พ่อแม่ใช้ให้นวด เราจะมีอาการปวดหลังนี่ดอกที่หนึ่ง ส่วนดอกที่สองกรรมดอกที่สองนะครับ น้องเขาเคย มีสุนัขที่บ้านนะครับแล้วก็สุนัขตัวนี้มันดื้อ คุณพ่อเขาก็โกรธนะฮะแล้วก็ได้มันเป็นหมาตัวใหญ่พ่อก็คุยกับน้องลูกศิษย์เนี่ยว่าเดี๋ยวพ่อจะจับหมาเนี่ยจับไว้นะแล้ว จับยกไว้เนี่ยแล้วให้ ลูกศิษย์เนี่ยเอาไม้ฟาดแบบว่าฟาดให้สุดแรงเกิดเลยนะเอาให้เต็มเหนียวเลยนะ ลูกศิษย์ก็พร้อมเอาเลย แต่เงื้อมือนะครับพอจะฟาดปุ๊บหมามันฉลาดนะครับมันก็เอี้ยวตัวหลบมันดิ้นหลบนะฮะพอดิ้นหลบปุ๊บเนี่ยพอมันหลบกลายเป็นฟาดไปโดนหลังพ่อตัวเองอย่างจังครับพ่อเลี่ยงเลยครับก็คือว่าฟาดแรงมากนะฮะนั่นก็คือนี่คือกรรม ที่เหมือนกับว่าพ่อเองต้องโดนวิบากกรรมด้วยเพราะเป็นคนสั่งให้ลูกเนี่ย ทำร้ายสุนัขด้วยการฟาดหลังเพราะฉะนั้นพ่อเองต้องโดนก่อนเลยก็โดนฟาดไปก่อนแล้วลูกเองก็ไม่ คือจะไม่ได้มีเจตนาฟาดหลังพ่อก็จริง แต่การกระทำที่ตั้งใจจะฟาดหมาเนี่ย คือมันเป็นบาปเป็นกรรม นะฮะซึ่งตรงนี้ผมมองว่า ตัวกุญแจ ตัว กุญแจแล้วกันที่ไขกรรมตัวเนี้ย ให้สังเกตดูว่าเวลาน้องปวดหลังมาทีไรเนี่ยน้องก็จะ นึกถึงแต่ภาพตอนที่ฟาดจะเงื้อมือจะฟาดหลังแล้วไปโดนหลังพ่อตัวเองนะฮะ มีกรรมสนองทั้งคู่นะครับผมจึงเน้นว่า ไปขอขมาคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วก็จุดธูปขอขมาเอานะครับแล้วก็ ไป ทำบุญนะครับสงอาพาธไปทำบุญด้วยกัน แนะนำเรื่องสงอาพาธแล้ว ไม่ต้องไปซื้อยาเองนะครับก็ทำกองบุญที่กลุ่มธรรมะโลกทิพย์มีไว้ก็คือเลยกองบุญสงอาพาธนะฮะแล้วก็ คิดว่าในเบื้องต้นอยากให้ใช้กรรมฐานนะครับแล้วก็ส่งบุญให้สุนัขตัวนั้นด้วย แล้วก็เอาไม้นะครับใช้ไม้อะไรก็ไม่รู้ เอาไม้ขึ้นมาแล้วก็อธิษฐาน ถ้าข้าพเจ้าเคยใช้ไม้นี้ในการฟาดหลังพ่อตัวเองข้าพเจ้าขอขมาขออโหสิกรรมกับไม้นี้นะครับจงไม้นี้จงอย่าเป็นเครื่องมือให้ข้าพเจ้าทำร้ายใครอีกต่อไปทำแบบนี้นะครับ